พบกับผมครูเปี๊ยกธรรมชาติกับงานวันวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนบ้านธรรมแหลฐานนี้ชื่อฐานลมหายใจมังกรจะให้เป่าจากตรงนี้มาถึงตรงนี้มันมีร้อยแปดวิธีผมจะสาธิต
ลูกเห็นเป็นอะไรคะ
วิธีที่เจ็ดสิบเก้า
นักเรียนคะเราจะ
มันมีร้อยแปดวิธีที่จะเป่าลูกปิงปองให้ไปถึงในนี้อันนี้วิธีที่เจ็ดสิบเก้า ไปดู
ตอนนี้ฐานสร้างสรรค์ปั้นแต่งเริ่มมีชิ้นงานออกมาแล้วนะคะโอ้นี่เป็นรางวัล
ต่อไปเป็นวิธีที่แปดสิบวิธีที่เจ็ดสิบเก้าไม่ได้
ตอนนี้ ตู้เย็นเราออกไปสองรางวัลแล้วนะคะใครที่ยังไม่ไปใช้เนาะ
ทำเหมือนให้ก็
นักเรียนสตาฟในแต่ละฐานนะคะนักเรียนเปลี่ยนกันไปทำกิจกรรมสอยดาวได้นะคะ ฝากเพื่อนแป๊บเดียวแล้วก็ไปสอยดาวแล้วก็กลับมาประจำฐานเหมือนเดิม
เดี๋ยวครูแมวจะเปิดเพลงมันๆให้เต้นใครเต้นท่าสวยที่สุดจะให้ไปสอยดาวดีไหม